การเมืองมันมีผลต่อเรื่องของมากด้วยเสแมวมองว่ามากด้วย
มาก เพราะว่าการต่อสู้ตรงนี้ มันจะต้องใช้การทูตการเมืองระหว่างประเทศเป็นตัวเดินไอ้ทางทหารนี่ไม่ได้ยุ่งยากอยู่แล้วไม่งั้นเดี๋ยวพอเดินปฏิบัติการไปการสนับสนุนเนี่ยมันไม่มาอ้าวก็เสียทางเลย
เดินไปด้วยกัน ค่ะ คำถามถ้าในเมื่อเราเห็นตรงกันหมดทุกคนทุกหน่วยงานของบ้านเราและบนเวทีนี้ของเราว่าเป็นระเบิดใหม่วางตอนไหนพี่แมวคะ
ครับ
วางตอนไหนคะการข่าวที่ว่ามา
ก็ตอนนี้เราประเมินได้เลยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการเรากล่าวหาว่าเขาลุกล้ำมาขุดคูเลตอันนั้นนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
มันคือช่วงนั้นนั่นแหละคือช่วงที่มาขุดเพราะหลักการทางยุทธวิธีเมื่อขุดคูเลตเสร็จใช่ไหม มันก็ต้องไปวางความปลอดภัยอยู่หน้าแนว
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือต้องไปวางในฝั่งประเทศไทยนั่นแหละ
ครับ
นะครับและขณะเดียวกันพอเราบอกว่าเฮ้ยมีปัญหาให้กบก็กลบจริงเนี่ยแต่ไม่ได้ถอนไอ้ทุ่นระเบิดออกแถมดีไม่ดีระหว่างมากลบอะวางเพิ่มเข้าไปอีก
ครับถูกต้องครับ
อ๋อ
เข้า <laughs> ใจไหมคือไอ้ตอนที่ขุดเนี่ยวางอยู่แล้วเพื่อความปลอดภัยของตัวเองจริงไหม
ค่ะ
เพื่อระวังป้องกันขณะเดียวกันพอมีปัญหาทะเลาะกับเราเราบอกเฮ้ยไอ้ส่วนที่เกินเนี่ยมันขุดตั้ง650เมตรนะไอ้ที่เกิน150เมตรกลบซะ ปัญหาคือว่าไอ้ตอนมากลบน่ะดันจะมาวางเพิ่มเข้าไปอีกด้วยซ้ำหรือเปล่า นั่นล่ะ
คือไทม์ไลน์ที่ทางด้านของพี่เล็กวัฒนานานุ่วมได้โพสต์เอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเห็นบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ปะทะ
ครับ ครับ
28 พฤษภาคมที่ช่องบกถูกไหมคะ
ครับ ครับ
มิถุนายนเนี่ยทางด้านของเราเองเนี่ยก็ไปเริ่มเห็นว่ามีการข่าวว่ามีการติดตั้งทุ่นระเบิดในพื้นที่ช่องบกสามเหลี่ยมมรกตจากทางด้านของกัมพูชากรกฎาก็มีการติดตั้งเรื่อยมา 300 กว่าลูกบ้าง100
ครับ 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 ใช่ ใช่ครับ ครับ
กว่าลูกบ้าง120
ครับ
ลูกบ้าง
ครับ
แล้วก็มาตรวจเจอระเบิด PMN 2 ก่อนที่น้องทหารจะโดนระเบิดเนี่ยพี่แมวแสดงว่า
ใช่ ใช่ครับ
พี่แมวมองว่าเขาต้องวางตั้งแต่ก่อนปะทะกัน 28 พฤษภา
ถูกต้องสิ ต้องวางก่อนและขณะเดียวกันเนี่ยจริงๆในพื้นที่นั้นเนี่ยตั้งแต่ปี 65 เราสำรวจแล้วศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดมนุษยธรรมยืนยันชัดเจนเฮ้ยพื้นที่นี้มันไม่มีแล้ว ใช่ไหมเฮ้ยแล้วมันโผล่มามียังไงเนี่ยฉะนั้นไอ้เรื่องการสื่อสารการปฏิบัติการข่าวสารของเราเนี่ยเราสามารถเขียนสตอรี่เขียนเรื่องนะจากรากเหง้าของการที่เผชิญหน้ากันตรงนี้ แล้วอนุมานได้ว่าเป็นของฝั่งตรงข้ามใส่โครมไปเลย
ค่ะ
เท่านั้นล่ะแล้วก็เห็นชัดใช่ไหมไปถ่ายรูปอะไรยิ่งไอ้ของ PMN 2 รัสเซียเนี่ยประเทศไทยไม่เคยมีอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะคือว่าปฏิบัติการข่าวสารรุกฝ่ายนู้นก่อนเพราะฝ่ายนู้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็แบบที่อาจารย์บอกว่ามันแต่งนิทานเก่ง ว่าถึงแม้จะมีรูปเอ้ยรูปเนี่ยแล้วก็ฝ่ายไทยเอ้ยมาฝึกวางทุ่นระเบิดแล้วก็มาถ่ายก็ได้จริงไหมแต่ถ้าเราเขียนสตอรี่จากเหตุการณ์มาต่างๆเนี่ยและเขียนแบบภาพที่พี่ว่าเนี่ยมันอธิบายทางยุทธวิธีทางทหารเนี่ยซึ่งเขาจะเข้าใจตรงกันใช่ถ้าเองขุดเมื่อไหร่เนี่ยต้องวาง
ค่ะ
ไอ้ฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ยฉะนั้นเราจะเป็นเหตุเป็นผลและส่วนจะไปสู้กันในเรื่องข้อมูลข่าวสารเราก็ต้องไปเก็บข้อมูลข่าวสารอย่างเงี้ยที่ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดเขาก็จะเอารายละเอียดเสริมเข้ามากองกำลังสุรนารีก็จะเสริมเข้ามาฉะนั้นไอ้สบทกเนี่ยก็จะมีข้อมูลแบบนี้แบบเบ็ดเสร็จและกระทรวงต่างประเทศก็เป็นฝ่ายสื่อสารไปแต่ปัญหาของเราแบบที่อาจารย์อกว่าไงพอมันขึ้นมาระดับนโยบายกระทรวงต่างประเทศเนี่ยแทนที่จะใช้ภาษาหนักเบาเนี่ยมันเน้นไม่ใช่ภาษาเบาไง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันติดกับดักของฝ่ายการเมือง
อืม
แต่ถ้าเป็นเฮ้ยถ้าจะรุกเนี่ยมันต้องมีลีลาต้องภาษาหนักบ้างเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาไอ้ตรงเนี้ยเราเกิดข้อจำกัดตัวเราทำให้ไอ้สบทกเนี่ยที่ควรจะมีศักยภาพในการบูรณาการข้อมูลและจะสื่อน้ำหนักที่ส่งสัญญาณให้ทางกระทรวงต่างประเทศเดินเนี่ยปัญหาว่าก็ไม่มีพลังไปบังคับวิถีกระทรวงต่างประเทศ
อืม
แบบที่บอกเรื่องรัฐมนตรีช่วยกลาโหมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมอีกต่างหากแถมพรรคเล็กอีกต่างหากติดกับดักมันผิดตั้งแต่โครงสร้างการจัดการบริหารสถานการณ์ตรงนี้แล้ว
เพราะว่าสองท่านก็เลยมองว่าการเมืองมันมีผลต่อเรื่องของมากด้วยเสแมวมองว่ามากด้วย
ใช่ครับ มาก เพราะว่าการต่อสู้ตรงนี้ มันจะต้องใช้การทูต
เดินไปด้วยกัน
การเมืองระหว่างประเทศเป็นตัวเดินไอ้ทางทหารนี่ไม่ได้ยุ่งยากอยู่แล้วมาตรการทางทหารที่จะเผชิญหน้ากันเนี่ยเราต้องยันไม่รู้ละจุดไหนที่มีทหารกัมพูชาจุดนั้นต้องมีทหารไทย
อืม
เผชิญพร้อมยันทุกรูปแบบ
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสื่อสาร
อืม
กับต่างประเทศอันเนี้ยมันเป็นกระทรวงต่างประเทศนะครับซึ่งไม่รู้ปัจจุบันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศยังมีตัวตนอยู่ไหมเนี่ยใช่ไหมครับนั่นแหละ
ค่ะ <laughs> ยังมีตัวตนอยู่ค่ะแต่ว่าเพียงแค่เรายังไม่ค่อยเจอแค่นั้นเองยังไม่เคยเจอเลยเจอแต่โฆษกกระทรวงต่างประเทศที่เสแมวพูดน่าสนใจพี่นนท์การสั่งการจากหน่วยกลางเนี่ยมันมีความสำคัญแค่ไหนกับทหารที่อยู่แนวหน้าในพื้นที่คะ
ครับ
การสั่งการจาก
ที่ชัดเจน
ก็เรียกส่วนกลางที่ชัดเจนตอนนี้มันไม่ชัดเจนครับผมคำว่าไม่ชัดเจนก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ต้องเปิดโอกาสให้ทางทหารฝ่ายปฏิบัติการตามตะเข็บชายแดนเนี่ยเขาได้ตัดสินใจปฏิบัติภารกิจของเขาเอง แต่ผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยส่วนกลางเนี่ยคือไม่ค่อยสนใจ ก็โยนไปที่ทางภาคปฏิบัติทางภาคปฏิบัติก็รอส่วนกลาง
อืม
คือส่วนกลางไม่สั่งก็คือรัฐบาลไม่สั่ง
อืม
พอรัฐบาลไม่สั่ง ผมถามหน่อย ท่านแม่ทัพภาคที่2เนี่ยท่านจะกล้าไหม
อืม
ถ้าท่าน สั่งการเปิดแผนปฏิบัติการ ผลักดันกองกำลังทหารของกัมพูชาเนี่ยแต่ว่าทางรัฐบาลไม่รับผิดชอบ ท่านก็ถูกลอยแพ
อืม
ผมถามว่าเหลืออีก2 เดือนท่านก็จะเกษียณอายุราชการผมก็มองว่าท่านไม่กล้านะครับทีนี้กลับมาเรื่องระเบิดนิดนึงนะครับผมมองในแง่คิดมุมมองของผมว่ากับระเบิดที่นำมาวางเนี่ยวางหลังจากที่มีการปะทะกันในวันที่ 28 พฤษภาคม 2528 เพราะว่าทางฝั่งของกัมพูชาของเขมรนี่ตอนนั้นเขาเริ่มกลัวทหารไทย
อื
เมื่อกลัวทหารไทยสิ่งที่เขาทำได้ตอนนั้นก็คือต้องนำ วัตถุระเบิดวางนำกับระเบิดเนี่ยไปวางดักไว้ เขาเชื่อมั่นว่าทางทหารของฝ่ายไทยเนี่ยจะต้องเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการของพวกเขาเพื่อผลักดันให้ทหารของกัมพูชาเนี่ยถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ข้อขัดแย้ง
ทำไมตอนนั้นเขาถึงกลัวทหารไทยพี่นนท์
ก็ตอนนั้น
ที่ฟังพี่น้องในพื้นที่
วันที่ 28 เนี่ยเป็นวันที่ทหารของฝ่ายไทยเข้าไปเพื่อเจรจา บอกให้ทหารของเขมรเนี่ยถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่บริเวณช่องบก
อืม ช่องบก
แนวต้นสัตบัน
ค่ะ
นะครับ <laughs> ในระหว่างนั้นนะครับเกิดการปะทะกันซึ่งทางผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองทางทหารเนี่ยเขาบอกว่า มันเกิดอุบัติเหตุคำว่าอุบัติเหตุเนี่ยนะครับก็คือมีเสียงปืนดังขึ้นมา แต่ว่าในครั้งนั้นอย่าลืมว่ามีทหารของกัมพูชาเนี่ย เสียชีวิตหนึ่งนาย
ค่ะ
จากวันนั้นเขมรเนี่ยเขาก็ไม่ไว้ใจเราแล้ว ที่สำคัญข้อมูลต่อมาบอกว่าทหารของฝ่ายไทยเนี่ยมีการลากรถถังลากปืนใหญ่เข้าไปในพื้นที่ทางฝั่งของกัมพูชาเขาก็ไม่ยอมลากรถถังลากปืนใหญ่นำอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่เหมือนกันด้วยเหตุนี้สถานการณ์ตอนนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะตรึงเครียด ก็ทำให้ทางทหารของเขมรของกัมพูชาเนี่ยเขาหวาดกลัวด้วยเหตุที่หวาดกลัวและอาจจะถูกกองกำลังของฝ่ายไทยเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีสิ่งที่เขาทำได้ ก็ต้องนำกับระเบิดมาวางป้องกัน
ค่ะ
ฐานปฏิบัติการของเขาประมาณนี้นะครับประมาณนี้
ใช่ตามหลักยุทธวิธีที่พี่บอกที่นนท์ก็พูดเนี่ยเกี่ยวข้องมากเลยกับหน่วยเพราะทางทหารเนี่ยมันจะมีหน่วยเหนือ
ค่ะ อืม
ครับ
หน่วยรองหน่วยข้างเคียงไอ้หน่วยที่ปฏิบัติเนี่ยเฮ้ยหน่วยเหนือต้องสนับสนุนนะแล้วก็ทิศทางทางนโยบายตรงเนี้ยที่มันเป็นปัญหาไงถ้าพระสองพลเงยหัวมาที่หน่วยเหนือเนี่ย
ครับ
คือกองทัพบกกับรัฐบาลมันยังไงเนี่ยมันยังไง
เนี่ย สำคัญ
ไอ้หน่วยรองเนี่ยเขาก็คือหน่วยในพื้นที่ที่เขา
เขาพร้อม
ครับ
ต้องประสานความร่วมมือใช่ไหมว่าเป็นตชดไม่ว่าจะเป็นอสไม่ว่าเขาก็มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็หน่วยข้างเคียงเหมือนกันก็จะหมายว่าหน่วยรองเนี่ยเขามีหน่วยของเขา
ค่ะ
ที่รองรับของกองกำลังสุรนารีแล้วก็พอหน่วยข้างเคียงเนี่ยเขาจะดูเอ้ยมี
ครับ
อืม
ฝ่ายตำรวจยังไงไหมมีฝ่ายมหาดไทยยังไงเนี่ยแต่มันต้องสัมพันธ์กันหมดไงแต่สำคัญที่สุดไอ้ตัวเข็มทิศมันคือหน่วยเหนือ
ค่ะ อืม
พอเงยหน้ามาเฮ้ยไม่มาเพราะแบบที่นนว่าไม่งั้นเดี๋ยวพอเดินปฏิบัติการไปการสนับสนุนเนี่ย ความต่อเนื่องมันต้องมาจากหน่วยเหนือ
ค่ะ
มันไม่มาอ้าวก็ เสียทางเลยใช่ครับ
คือเห็นบอกว่าพี่นนท์ก็คุยกับน้องๆทหารในพื้นที่
ครับ
ครับ
น้องๆมีความอึดอัดใจยังไงไหมคะพี่นนท์
ก็ตามที่ ได้พูดคุยกันค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครทหารพรานในพื้นที่หรือว่าทหารกองประจำการในพื้นที่เนี่ยน้องๆเขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่ผมก็พร้อมที่จะรบนะ
อืม
พวกผมพร้อมที่จะรบปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของเรานะแต่ว่าไม่มีคำสั่งจากผู้ใหญ่
อืม
ในเมื่อผู้ใหญ่ไม่สั่งพวกผมก็ไม่กล้านะครับตามที่ผมเคยเล่าให้ได้ฟังว่าทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยมันมีปาก เหมือนมีตุดมันพูดไม่ได้ ต้องรอคำสั่งอย่างเดียวเพราะว่าทหารเนี่ยมีระเบียบมีวินัยนะครับถามว่าเขากลัวไหมผมก็เช็คบอกว่าเฮ้ยกลัวตายไหมเขาบอกว่าไม่กลัวกลัวเขมรไหมเขาก็บอกว่าไม่กลัวถ้าไม่กลัวถ้าทางหน่วยเหนือไม่ว่าจะเป็นทางกองทัพภาคที่2กองทัพบกหรือว่ารัฐบาลสั่งมาเนี่ยพร้อมรบไหมน้องๆทหารในพื้นที่เขาก็บอกว่าพร้อมถ้าไม่พร้อมเนี่ยจะไม่สมัครเข้ามาเป็นทหารว่าอย่างนั้นครับ
แต่สมัยก่อนเห็นว่ายุคพี่อ่ะปีก็2930มันจะมีแผนยุทธการใช่ไหมคะในการทำงานเหมือนซึ่งไม่เหมือนกับเดี๋ยวนี้ไหมคะพี่
ก็ไม่เหมือนครับผมเพราะว่าการปฏิบัติภารกิจในอดีตส่วนมากมันจะมีแผนยุทธการนะครับมันจะมีการวางแผน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนของอาวุธยุทโธปกรณ์ งบประมาณการสนับสนุนจากหน่วยข้างเคียงต่างๆจากนั้นก็มีการเคลื่อนกำลังเข้าไป เมื่อการเคลื่อนกำลังเข้าไปในผืนป่า ไม่ว่าจะเป็นยุคของ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือว่ายุคของทหารเวียดนามถ้าเราเคลื่อนกำลังลาดตระเวนเข้าไปในผืนป่าไปเจอกองกำลังที่ติดอาวุธเนี่ยเราไม่ต้องรอคำสั่งครับผมไม่ต้องรอคำสั่งจากผู้บังคับกองร้อยหรือจากผู้บังคับกองพันจากผบ.เนี่ยไม่ซัดได้เลยนะครับยิงได้เลยปะทะได้เลย
ปฏิบัติการได้ทันที
มีแผนอยู่แล้วว่าต้องแผนอะไรใช่ไหมคะ
ครับ อย่างกรณีรบที่ช่องบกในช่วงปีพ.ศ. 2529เนี่ยเขาใช้แผนยุทธการ D8
อืม
ก็คือเขาเรียกว่า1ไปเก็บข้อมูลข่าวสารไปดูซิว่า
ค่ะ ค่ะ
กองกำลังทหารเวียดนามเนี่ยได้เคลื่อนกำลังเข้ามาอยู่ที่ไหนอยู่เนิน300เนิน400เนิน477เนิน382เนิน500พวกนี้นะครับก็จะมีข้อมูลพอปีพ.ศ. 2530เขาก็เปิดแผนยุทธการ
ค่ะ
D9 เคลื่อนกำลังพลฐานพรานเข้าไป27กองร้อยทหารราบทหารม้าส่งกำลังเข้าไปตำรวจตระเวนชายแดนนี้ก็ส่งเข้าไปเขาก็ปฏิบัติภารกิจได้เลยไม่ต้องรอคำสั่งครับผม
ไล่ตามมา